นิมนต์นะครับตอนนี้ก็ขยับเก้าอี้นะครับไม่ต้องเว้นนะครับไม่ต้องเว้น บางทีมันตั้งถี่ไปนะครับขออภัย บางทีก็ไม่เคยรู้กันนะครับ ต้องมาจับไม้บอกกันนะครับ ก็อยู่ในความสงบนะครับอยู่ในความสงบนะครับมือตักมืออย่างเดียวนะครับตักแต่มือ เนาะอาจารย์ท่านก็บอกแล้วนะครับ ให้สง่างามนะครับ นิมนต์นิมนต์นะครับนิมนต์มาพิจารณานะครับ คุณโยมก็มาเลยคนแรกเข้ามาข้างในนี้ก่อนเนาะมาฝั่งด้านในศาลาก่อนนะเดี๋ยวฝั่งพระพุทธเจ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอนิดนึง นะพระเจ้ายังเดินอยู่เนาะเดี๋ยวจะ โดนกันนะ ก่อนตอนนี้เดินก่อนเอาไปนิดนึงอย่าเว้นครับอย่าเว้นเนาะอย่าเว้นนะครับ เขาสลับให้เก้าอี้ไว้ให้เอาออกเลย นั่งก็จะนั่งยังไงกัน เอาออกเอาเก้าอี้ออกเลยนะครับเก้าอี้ออกไป เขาสลับไว้เผื่อไม่ต้องดึงออกเลยครับ นะครับ ถ้ามันถี่ไปก็ดึงเก้าอี้ออกไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร
พิจารณามากเป็นโรค
ครับ มาฝั่งนี้มั่งก็ได้นะครับฝั่งในนะครับฝั่งในยังว่างอยู่นะครับ นะครับ ที่น่าจะพออยู่หรอกนะครับน่าจะพอนะครับ สบายใจก็นั่งให้นะครับ อาจจะมีนะครับมีคุณโยมก็เดินมา ถวายนะครับก็จะเป็นน้ำเต้าหู้เป็นชาเย็น นะครับ ก็ หยิบนะครับหยิบนะครับฉลองศรัทธาเนาะคุณโยมท่านอุตส่าห์ขวนขวายแล้วนะครับ ก็ช่วยกันหยิบนะครับ ก็มีทั้งข้าวต้มนะครับข้าวต้มมันจะมีผักบุ้งเนาะมีคะน้า ครับมีปลา นะครับ มีถั่วนะครับตักนิดตักหน่อยนะครับมันเยอะนะครับเยอะเดี๋ยวของกินบนโต๊ะก็มีอีกนะ ครับ เดี๋ยวถ้ามาแล้วนะครับเราไม่พอยังไงก็เดี๋ยวค่อยไปซ้ำนะครับไปเบิ้ลใหม่ นะ แต่อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งกินเยอะนะครับ <laughs> เดี๋ยวช่วงเพลงจะไม่ได้ลงมานะครับช่วงเพลงลงมา
เราก็ถือว่าเรื่องของศีลนี่เป็นสิ่งสำคัญ นะ เรื่องของศีลเป็นสิ่งสำคัญเพราะนั้นเราเห็นความสำคัญตรงนี้เราจึงมาในเมืองที่เรียกว่ามีชาวสวรรค์อยู่กันเต็มไปหมดนะบางทีบางโอกาสเราก็นะมีโอกาสบางอะไรบ้างแล้วก็ฟังปรับใจมีสตินะมีสติกันหน่อยครับบางทีบางคนก็พูดเขาฟังไม่รู้เขาฟังไม่รู้ว่าพูดบอกอย่างนี้เขานึกว่า บอกให้กลับบ้านเลยน้อยใจกลับบ้านไปซะเลยนะอย่าน้อยใจต้องมีเขาเรียกว่า ความอดทนขันตินะขันติความอดทนโสรจะความเสงี่ยม นะ ขันติที่สำคัญอย่าขันแตก <laughs> อนุโมทนาสาธุบุญนะครับขอเชิญทุกท่านทุกคนนะฮะร่วมกันด้วยช่วยกันดีเสริมบารมีไว้ด้วยใจศรัทธาแท้ขอกุศลจงในแรงนั้นแม่ประคงคาเกิดชาติใดภพใดขอให้ทรัพย์กันไหลหลั่งคงมาศัตรูจู่โจมมาเจ้าพระยากำไกล ทั้งปัญญาอย่ารู้สิ้นทั้งโรคียาหายขอให้เป็นสุขทั้งกายและใจแสนสบายทุกนาทีขอให้ผิวพรรณผุดผ่องดุจดังเงินทองที่ติดในวันนี้อายุรู้100 ปีกำลังดีทั้งกายใจด้วยเดชะอานิสงส์ขอจงส่งสู่แดนไตรจงรู้ธรรมทั่วแห่งพระจอมไตรเป็นปัจจัยได้ถึงพระนิพพานเถิดอายุวัณโณสุขังพลังนะครับ